สวัสดีค่ะ แม่ก็ได้ห่างหายการทำคลิปไปนานเลยนะคะ เพราะว่าตาจ๋าของแม่ไม่สบายนะคะ ตาจ๋าก็คือพ่อของแม่เองนะคะ ไม่สบายเป็น เอ่อ มะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายนะคะ แต่ก็ได้ทำการผ่าตัดส่วนที่เป็นออกไปแล้วเนาะ ได้ผ่า เอ่อ ตัดออกแล้วก็ไม่มีการแพร่กระจายนะคะ ตอนนี้หมอก็บอกว่าไม่ไม่มีส่วนไหนก็
ผ่าตัดออกมาก็ปลอดภัยดีค่ะ
ที่แพร่กระจายนะคะ
เอ่อ ลำไส้ก็ไม่ได้เอาออกมาข้างนอกนะคะได้ต่อเสร็จแล้วก็
คือ ผ่าตัดออกมาได้ด้วยดีเนาะ อืม
ปิดปากแผลเรียบร้อยเนาะ
อันนี้แม่ก็
ก็คือแบบเราก็ในความที่เป็นลูกเนาะ
กำลังจะไปจันทบุรีนะคะแม่ก็จะไปรับย่าของน้องยีนนะคะที่จันทบุรีค่ะ
ก็ไม่ได้แบบ ไม่มีกำลังใจที่จะทำ
ก็คือจะไปหาตาจ๋ากันนะคะ
อะไรเลย คือเป็นห่วงตาเนาะ อันนี้ก็แม่กำลังจะไป
ไปเยี่ยมตาจ๋าจ้า
รับย่าน้องยีนนะคะที่
ความคิดถึงของเราเนาะ
ที่จันทบุรีนะคะ
กำลังเดินทางใช้
เอ่อเพื่อที่จะไปเยี่ยมตาจ๋าที่ที่พิษณุโลกนะคะ
ระยะ การเดินทางไกลมาก
นี่แม่ก็
อันนี้แม่ก็ไปคนเดียวจ้าเป็นเช้าของอีกวันเนาะวันศุกร์นะคะ
ขับรถไปคนเดียวจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานของพ่อเขา แล้วก็ น้องยีนยังสอบวันสุดท้ายเนาะ
วันเช้าของวันศุกร์ที่แปดนะ
อืม แม่ก็ไปคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ไปได้
แม่ก็ได้เดินทางไปจันทบุรีนะคะ
ก็คือแบบ
คือก็ไปคนเดียวเนาะ
ก็ก็เลยไม่ได้ทำคลิป
อันนี้ก็คือพ่อน้องยีนก็ไปทำงานนะคะ
ก็เลยแบบว่า
น้องยีนสอบวันเสร็จวันสุดท้ายก็คือวันนี้นะคะ
อยากจะให้ทุกคนแบบว่า
ก็คือให้สองคนไปทำงานกับไปเรียนเนาะ
ที่ป่วยนะคะก็คือแบบ
แล้วแม่ก็ไปรับ รับหน้าที่ไปรับคุณย่านะคะไป
ต้องดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่เพชรพิษณุโลกด้วยนะคะนี่แม่ก็ขี่รถมาเลยจ้า
ก็ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเนาะ
ก็คือ
การเจ็บป่วยมันก็เป็นแบบนี้กัน
ตั้งแต่ตาจ๋าป่วยแล้วก็ผ่าตัดนะคะ
ไปหมดนะคะ
แม่ก็ยังไม่ได้ไปดูเลย
คือแบบเป็น เป็นได้ทุกคนอะไรเงี้ยเนาะ
ก็จะมีพี่สาวพี่สาวนะคะพี่น้ำเพชรเนาะ ไปดูแลตาจ๋าค่ะแทนเนาะเพราะว่า
ไม่รู้ว่าเราจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อไรอะไรเงี้ย
แม่จะต้องดูแลทางนี้นะคะเพราะว่าน้องยินอยู่ช่วงระยะเวลาสอบด้วยเนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตาจ๋าก็มีสุขภาพใจสุขภาพใจที่ดีเนาะ
แล้วก็หลายๆเรื่องเลยนะ
ตอนนี้ก็แบบว่าก็สู้กับโรคไปนะคะ
แม่ก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ
แต่ตอนนี้หมอก็บอกว่า
แต่ว่าพี่สาวรับไหวจ้า
เอ่อได้ผ่าตัดส่วนนั้นที่เป็นนะคะออกไป
เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เฝ้านะคะที่โรงพยาบาล ไม่ได้ให้เฝ้า
ที่เป็น
ก็ให้เยี่ยมวันหนึ่งนะคะ
ยังไม่ได้แพร่กระจายนะคะ
เอ่อ สี่คนนะคะคนละสิบห้านาทีเนาะ
ตัดออกไปแล้ว
ให้เข้าไปเยี่ยมได้
แล้วก็สามารถต่อลำไส้ได้นะ
คนละสิบห้านาที ไม่ได้ให้เข้าไปพร้อมกันนะคะ
ก็เออก็โอเคอะไรเงี้ยผ่าตัดกลับออกมาก็
ให้เข้าไปทีละคนนะคะ แม่ก็เลยเออ
ตาจ๋าแข็งแรงฟื้นตัวเร็วมาก
ยังไม่ต้องไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตาจ๋านอนโรงพยาบาลทั้งหมดห้าคืนนะคะ
ก็คือใจก็อยากไปอะค่ะแต่แบบว่า
รอ
ด้วยภาระและหน้าที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ไปนอนรอผ่าตัดหนึ่งคืนแล้วก็ เป็นวันที่สองก็ได้เข้าห้องผ่าตัดนะคะ
แม่ก็เลยยังไม่ได้ไปนี่ก็คือ รอแบบ
แล้วก็
รอจนแบบลูกสอบวันสุดท้ายคือ
ผ่าตัดออกมาสองทุ่มเนาะสองทุ่ม
เหมือนมันนานมากคนรอก็เหมือนนานมาก
ก็ มีอาการ
ตาจากเมื่อไรจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฟื้นตัวได้ดีอะไรเงี้ยมีรับรู้ทุกอย่างได้ดีอะไรเงี้ย
เออ เราก็ใจจดจ่ออยากจะไปหาเขานะคะ
ค่ะ พอคืนที่สามตาจ๋ามี เอ่อคือเจ็บแผลนะคะ
คือแบบ
เพราะว่าหมอเขาถอด
เราก็เป็นห่วงเขาแต่แบบ
สายฉี่แล้วเนาะ คือแบบให้เดินเลยค่ะเหมือน
เราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เนาะ
คือแบบ เดิน
ตาจ๋าใช้ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลนะคะห้าคืนนะคะ
หมอให้เดินเลยเนาะ ให้ฝึกเดินเลยอย่างเงี้ย แล้วก็แบบผ่าแผลผ่าเนี่ยก็คือแผลใหญ่มากเลยค่ะ
คืนแรกก็ไปนอนก่อนเนาะ ยังไม่ได้มีการทำอะไร
สงสารตาจ๋ามากเลย
วันที่สองนะคะ
คือแบบ
วันที่สองตาจ๋าได้เข้าห้องผ่าตัด
คือแบบตาจ๋าก็เป็นหลายโรคเนาะ
เอ่อ ประมาณเที่ยงนะคะตาจ๋าออก็มาจากห้องผ่าตัดประมาณ
อันนี้เราก มาจะถึง
เอ่อสองทุ่มนะคะ
ขลุงแล้วเนาะ
ตาจ๋ารู้สึกตัวดี แล้วก็
ก็คือไม่มีอะไรมากค่ะจะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะมาทำคลิปต่อแล้วเนาะจะ
รับรู้อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ พออีกวันหนึ่ง
คลิปอาหารของเราก็จะมาแล้ว
ก็เริ่มเจ็บแผลจ้ะ
คือแบบ
เริ่มพอคุณหมอเริ่มให้เดินเนาะ
เราจะหยุดตรงความฝันของเราไว้ตรงนี้ไม่ได้เนาะเราก็
ให้รีบเดินเลยจ้า เพราะว่าจะได้เป็นแบบ
จะต้องไปต่อจ้า
แผลจะได้แบบดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ต้องให้เดินเลยเนาะ
ความฝันของแม่ก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะจ๊ะ
ตาจ๋าก็เริ่มงอแงเนาะ
เออ นี้เราก็ถึง
เจ็บแผลจ้า
สี่แยกขลุงเนาะ
ก็อยากนอนห้องพิเศษ
สี่แยก
ก็เลยบอกว่า
ขลุง
อ่ะ เดี๋ยวจองห้องพิเศษ
อำเภอขลุงนะคะ
พอตาจ๋ารู้ราคาห้องพิเศษเท่านั้นนะจ๊ะ
จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ไม่เจ็บแล้วจ้ะ แผลอยู่ได้จ้า
อันนี้แม่ก็
ห้องธรรมดาคนเดียวก็ได้
อันนี้แม่มาถึงประมาณหกโมงนะคะหกโมงเช้า
ไม่ต้องมีคนเฝ้าก็ได้เนาะ
หกโมงกว่าๆ
เราก็บอกว่า
แม่แวะกินข้าวแถวเอ่อ
นอนเถอะอะไรเงี้ยจองไปแล้วอะไรเงี้ย แค่สามคืนเอง
เลยแกงมาอีกนะคะเลยแกงเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เอาค่ะ คืนห้องเอง
ก็นี่ก็จะถึงบ้านแล้วจ้ะ
อันนี้แม่ก็มาถึงบ้านตา เอ่อมาถึงบ้านปู่
เลี้ยวเข้าซอยบ้านมาแล้วนะจ๊ะ
น้องยีแล้วนะคะ อันนี้ก็ซอยเข้าบ้านนะจ๊ะ
ก็จะมีสวนทุลงทุเรียนอะไรเงี้ยเนาะของเพื่อนบ้านนะคะ
ก็จะมีสวนทุลงทุเรียนอะไรเงี้ย ของ ของคนอื่นเนาะ
ของเราก็มีไม่กี่ต้นนะคะ
ไม่ใช่ของเราจ้า
คือแบบเราก็ไม่ใช่คนทำทุเรียนเป็นเนาะ
อืมนี่ก็ ท้องฟ้ามืดสลัวอะไรแบบว่า
พ่อสามีเขาไม่ชอบทุ-กินทุเรียนนะคะ
เหมือนฝนจะตกด้วยนะอืม
เขาไม่ชอบกินค่ะ
นี่ก็จะถึงบ้านแล้วจ้ะ
แต่แบบลูกๆชอบกินเนาะ เขาก็เลยปลูก
เข้ามาลึกเหมือนกันนะ
ปลูกเผื่อให้ลูกได้กินอะไรเงี้ย
ซอยที่บ้านอันนี้ก็เจอลุงกบนะคะ
นี่เราก็เจอน้องไต้ฝุ่นกับ
กับน้องไต้ฝุ่นเนาะ กำลังไปโรงเรียนกันจ้ะ
ลุงกบนะคะ
แต่แกคง
กำลังไปโรงเรียนนะ นี่ก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ
จำรถได้อยู่ แกยิ้มเนาะ
จะถึงบ้านปู่กับย่าของน้องเยนีเห็นไหมมีอะไรห้อยอยู่ตรงเตงหน้าบ้านเนี่ยจ้ะ
อันนี้แม่ก็จะถอยหลังเข้านะจ๊ะนี่ในบ้านเราจะมีตะกร้าแฝงอยู่เนี่ยจ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่จะถอยหลังเข้านะคะ
ด้านซ้ายมือเนาะ
เพราะว่า
เดี๋ยวแม่จะถอยหลังเข้านะคะ
เพราะว่าอืม
เพราะแม่ขนของ
ปู่เขาเอา
ของเก่ามาให้ปู่น้องยีนขายด้วยจ้ะมีขวดมีเหล็กมีอะไรพวกนี้จ้ะ
เอ้ยไม่ใช่แม่ขนของมาจากที่นู่นเนาะ ที่ชลบุรีอะค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้แม่กับ
เอามาให้เขาขายด้วยเนาะ
เอ่อ ปู่น้องยีนก็จะขนของลงแล้วก็เดี๋ยวจะนอนรอย่าสักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะแม่ตื่นมาตั้งแต่ตีสามแล้วขับรถมานะคะ
เป็น ขวดน้ำเป็นอะไรเงี้ยเป็นเหล็กอะไรพวกนี้นะคะ มาให้ ปู่น้องเย็นขายนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะนอนรอคือย่าน้องยีนยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
แม่ก็เลยจะถอยหลังเข้าจ้า
จากงานเนาะ แม่ย่าน้องยีนไปทำงานที่อนามัยนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็จะมาทำคลิปต่อนะจ๊ะว่าวันพรุ่งนี้แม่จะมาทำ
แม่กลับมาก็จะไปแวะตลาดนะคะ แล้วก็กลับเลย ตีรถกลับเลย
แกงอะไรให้ดูเนาะ
แล้วก็ไม่ เดี๋ยวจะลองดูว่า
มาทำอะไรกินกันด
เอ่อพ่อน้องยีนขับรถไหวไหีมเนาะ เพราะว่าเขาขับรถส่งของก็ทั้งวันแล้วเนาะ ทั้งแดดทั้งอะไรนะคะ คือเราก็ต้องไม่ไหวไง เดี๋ยวจะไปตีรถไปกรุงเอ่อไปพิษณุโลกเลยหรือเปล่าคอยดูอีกรอบนึงเนาะ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ถอยรถจอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ระหว่างนี้เราก็ขนของลงกับ
แต่ว่าก็ สรุปก็คือตี ตีรถไปเลยเนาะ
ปู่น้องยีนนะคะ ขนของเสร็จแล้วก็มานอนรอแม่ค่ะแม่ทำงานไม่เสร็จเนาะนี่ก็โยโย่นะจ๊ะลูกพ่อยิ้มเนาะ
รอน้องยีนรับน้องยีนสี่โมงครึ่งนะคะ อันนี้แม่ก็นอนรอ ระหว่างนี้ฝนก็ตกจ้าอันนี้โยโย่นะจ้าลูกพ่อยิ้มนะ
มานอนเฝ้าแม่จ้าอืม
ก็มานอนเฝ้าคุณแม่เลยจ้ะอืม
มานอนอยู่กับแม่เนาะ อันนี้ก็
นอนเฝ้านะคะลูกรักของตา
อ่ะแม่มาแล้วก็เลยแวะตลาดนะจ๊ะ
ลบนะคะนี่แม่ก็แวะซื้อปูไปฝากตาจ๋านะคะ
ซื้อปูไปฝากตาจ๋านะคะ อันนี้แม่ก็
อันนี้แม่ก็เดินทางมาเลยจ้า
เช้าแล้วแม่ก็มาถึงพิษณุโลกนี่ก็มาตักบาตรพร้อม
นี่ พอเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ได้ทำ
พ่อแล้วก็พี่น้องเนาะ
ใส่บาตรกันเนาะกับพ่อกับพี่กับน้อง
พี่กับพี่สาวกับน้องสาวนะคะ แล้วก็อีแม่เองจ้า
น้องสาวพี่สาวนะคะ ใส่บาตรกันค่ะ
นี่คุณตาก็ใช้งานหลานๆนะจ๊ะ
นี่
อันนี้ก็เวลาพักผ่อนกายาจ้ะพ่อกับลูกเขาเนาะนอนเปเปอันนี้อึดมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่จะเอามาขาย
น้องยิงก็ช่วยตาจ๋าขนของนะคะ อันนี้ระหว่างพักเที่ยงเนาะคะ ก็มานอนเล่นกันเลยจ้าเปอันนี้แม่จะ
นี่น้ำซุปเขาก็ไปด้วยนะคะ
ซื้อมาขายแล้วนะคะ
นี่ เห็นหลานๆแม่ไหมคะ แล้วก็ตาจ๋านะคะ ตาจ๋ายิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะ
อ่ะ อีตาคนนี้ก็มาด้วยนะคะ
อันนี้เราก็แวะไปสุโขทัยเนาะ ไปบ้านน้านะคะ
เมื่อกี้นี่ก็เป็นหลานๆนะคะ
น้าก็ทำกับข้าวให้กินเลยจ้ามีหมูทอดมีลาบ
อันนี้แม่ก็แวะมาสุโขทัยนะคะมาบ้านน้านะคะ
แล้วก็มี ผัดหมี่โคราชด้วยนะคะนี่ไปตามพักพวกมาผัดให้กินเนาะ
น้าก็ทำกับข้าวไว้รอเลยจ้า ไปตามพักพวกมาผัดหมี่โคราชให้หลานกินเลยนะคะ
อันนี้เราก็กลับมาถึงแล้วจ้ะ ได้ของฝากมาจ้ะนี่จ้ะ
อันนี้แม่ก็กลับมาแล้วจ้าแม่ก็ได้ของฝากเป็นปลาร้าของอาน้อยนะคะ
จากอาน้อยเนาะ ปลาร้าแซ่บๆเลยจ้า
อาน้อยคือเมียเมียของพ่อนะคะ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ จบแล้วนะคะ คลิปแม่